พี่บิวกิ้นน้อยใจแล้วนะแก พี่บิวกิ้นล่ะหนึ่งสองสามโอเค เออ เออ เดี๋ยวยิ้มแบบพี่กิน
พีพีบิวกิ้นเพื่อนเกลค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมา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 กๆเลยนะคะ น้องเกลกับพี่พีพีและพี่บิวกิ้นค่ะ ในวันที่เจอกันที่สามแซบนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเมื่อวานนะน้องเกลของเรามาอัดรายการสามแซบเมื่อวานค่ะทุกคนซึ่งมาพร้อมกับแฟชั่นลุยฝนนะคะโบ๊ทสีชมพู คู่เดิมที่น้องเกลโปรดปรานค่ะทุกคนค่ะ เรียกว่าแต่งตัวแบบแฟชั่นนิสต้าสุดๆ ไปได้ละค่ะทุกคนค่ะ ล้ำสมัยแบบสุดๆค่ะทุกคนค่ะ ไม่มีใครตามทันน้องเกลแน่นอน แฟชั่นตัวแม่จริงๆค่ะ
โอ้ยกอดสองคนเลย
นี่ ขอได้ไหม ไม่
แบ่งเลย หนึ่งสองสามโอเค เออ เดี๋ยวยิ้มแบบพี่กินได้ปะยิ้มแบบพี่กินได้ปะ กอดคอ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  พี่อย่ายอมพี่อย่ายอมพี่อย่ายอม พี่บิวกิ้นน้อยใจแล้วนะแก พี่บิวกิ้นล่ะ พี่กินน่ะพี่กินกอดน้องหน่อยรักรักโอ้ยกอดสองคนเลย
นี่ ขอได้ไหม ไม่
แบ่งเลย หนึ่งสองสามโอเค เออ เดี๋ยวยิ้มแบบพี่กินได้ปะยิ้มแบบพี่กินได้ปะ กอดคอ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  พี่อย่ายอมพี่อย่ายอมพี่อย่ายอม